หลีชิงเหลือบมองเจียงโม่หานด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความซับซ้อนพร้อมเตือนตนเองว่าอย่าดูแคลนบัณฑิตน้อยที่ดูไร้เรี่ยวแรงผู้นี้เด็ดขาดคนอย่างตนจะสังหารใครยังต้องใช้มีดแต่หากบัณฑิตต้องการสังหารคนแล้วใช้เพียงสมองเท่านั้น จริงสิแล้วเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าจงอี้โหคิดก่อกบฏสาเหตุที่หลีชิงไม่ได้กลับไปบ้านตระกูลหลินในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็เพราะต้องตามหาหลักฐานการก่อกบฏของศัตรูแน่นอนว่าเขาพบเบาะแสมากมายทีเดียวในที่สุดเขาก็มีความหวังที่จะได้แก้แค้นแทนครอบครัว เจียงโม่หานมองเขาด้วยแววตาที่เรียบเฉยแล้วทิ้งท้ายไว้เพียงคำพูดที่ว่าเจ้าอ่านบันทึกประวัติศาสตร์ให้มากกว่านี้หน่อยเถิดขณะที่กล่าวก็ยังไม่ไวทำท่าปิดประตูส่งแขกอีกด้วย หลีชิงที่ถูกปิดประตูใส่ก็ยืนอยู่ด้านนอกเขาลูบจมูกของตนพลางคิดในใจว่าอาญาบัณฑิตผู้นี้เย็นชาเสียเหลือเกินอย่างไรเขาก็เป็นผู้ที่ผลักดันให้อูปัวติดต่อกับน้องชายภรรยาของเจ้าหน้าที่ติงถีและเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการทำให้อูปัวถูกจับกุมเจ้ามาใช้ประโยชน์จากข้าแล้วถีบหัวส่งเช่นนี้คู่มั่นของเจ้ารู้หรือไม่ หึหากเจ้ากล้าทำเช่นนี้ต่อเสี่ยวเว่ยของข้าก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจแล้วกันหลีชิงชี้ประตูพลางพูดขู่ก่อนจะบ่นอุบเสียงเบาว่าเสี่ยวเว่ยเป็นคนตรงไปตรงมาและน่ารักขนาดนั้นไม่แน่ว่าสักวันอาจโดนบัณฑิตผู้นี้หลอกลวงบัณฑิตใจดำแบบนี้ไม่น่าเชื่อถือ แม้ว่าหลีชิงจะตั้งสัตย์สาบานไว้ที่หน้าประตูด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาทว่าเจียงโม่หานก็ได้ยินอย่างชัดเจนเฮ้อสมกับที่เด็กน้อยเคยพูดเอาไว้จริงว่าอุปนิสัยกำหนดชะตาชีวิตของแต่ละคนชาติที่แล้วเขาเคยช่วยยอชีวิตหลีชิงเอาไว้หลีชิงไม่ถามหาเหตุผลใดและสาบานว่าจะติดตามเขาจนกว่าชีวิตจะหาไม่สุดท้ายเพื่อปกป้องเขาแล้วหลีชิงจึงต้องมาจบชีวิตลงในชาตินี้เจ้าหลีชิงยังมายึดมั่นจริงใจต่อหลินเว่ยเว่ยอีก เหตุใดเจ้าเด็กหลีชิงถึงได้คิดว่าข้าจะหลอกลวงเด็กโง่กันเล่านางเป็นถึงคู่มั่นของเขาเชียวเป็นคู่มั่นที่เขาเลือกด้วยตนเองก็ย่อมปฏิบัติต่อนางด้วยความจริงใจหรือบางทีอาจเป็นเพราะเด็กโง่หลอกง่ายใครใจดีกับนางด้วยหน่อยนางก็ตอบแทนเป็นเท่าตัว ช่างเป็นเด็กที่โง่เสียจริง แต่คู่มั่นที่เขาเลือกเองย่อมต้องให้เขาปกป้องอยู่แล้วส่วนหลีชิงเป็นแค่คนนอกจะไปหานางในดวงใจจากที่ไหนก็ไปอย่ามายุ่มย่ามแถวนี้ ขณะที่เจียงโม่หานกำลังบ่นอยู่ในใจนั้นเด็กโง่ที่เขาเอ่ยถึงหลินเว่ยเว่ยกำลังนอนหลับฝันหวานโดยไม่รู้ว่ามีใครบางคนแอบข้ามกำแพงเข้ามาในบ้านและออกไปแล้ว เวลาล่วงเลยมาประมาณยาม4 1:01 ถึง 3 นาฬิกาของวันถัดมาหลินเว่ยเว่ยตื่นมาเข้าครัวเตรียมทำอาหารแล้วประเดี๋ยวที่บ้านยังมีบัณฑิต2คนที่ต้องเข้าร่วมการสอบท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บ นางต้องเตรียมอาหารเช้าอุ่นๆให้พวกเขากิน ในช่วงเช้าตรู่ของเดือน2ณดินแดนทางเหนือลมหนาวพัดกระโชกราวกับใบมีดที่กระทบผิวหนังแล้วทำให้เกิดความเจ็บแสบความหนาวเหน็บในที่แห่งนี้พร้อมจะแช่แข็งผู้คนได้ทุกเมื่อ วันนี้นางตั้งใจทำบะหมี่ในน้ำแกงไก่และไข่ลวกให้ทั้งสองกิน น้ำแกงไก่ที่ถูกเคี่ยวเกือบตลอดทั้งคืนให้รสชาติที่เข้มข้นพร้อมเนื้อไก่ที่ตุ๋นจนนุ่มถูกฉีกเป็นฝอยวางบนบะหมี่ที่นางทำเองหลินจือเหยียนและเผิงหยูเหยียนพ่นควันหนาวออกจากปากและซดบะหมี่เข้าไป2ชามใหญ่แต่พวกเขาก็ยังอยากขอเพิ่มอีกสักชาม หลินเว่ยเว่ยจึงเอ่ยด้วยรอยยิ้มประเดี๋ยวข้าจะไปบริเวณที่พวกเจ้าต่อแถวรอเข้าสนามสอบ จากนั้นจะคำนวณเวลาคร่าวๆก่อนพวกเจ้าเข้าไปแล้วข้าจะนำมาส่งให้ดื่มอีกคนละถ้วย หลินจือเหยียนรู้สึกสงสารพี่รองจึงรีบกล่าวว่าไม่ต้องหรอกท่านเตรียมบะหมี่สำเร็จรูปไว้ให้พวกข้าแล้วไม่ใช่หรือพวกข้าไม่มีทางหิวแน่นอนวันนี้ลมแรงพี่รองรอพวกข้าอยู่ที่บ้านนี่แหละ ไม่ได้เจ้าเป็นบัณฑิตที่อายุยังน้อยหากไม่มีผู้ใหญ่ไปด้วยแล้วจะต้องลำบากขนาดไหนไม่ต้องกังวลหรอกข้าทนความหนาวได้ดีกว่าเจ้าเสียอีกจริงสิเสื้อคลุมขนกระต่ายที่น้าเฟิงเย็บให้เจ้ารวมถึงเสื้อและกางเกงขนสัตว์ที่ข้าถักให้เจ้าสวมมันหรือยังหลินเว่ยเว่ยลูบเสื้อผ้าของน้องชายเพื่อสำรวจ หลินจือเหยียนพยักหน้าอย่างเชื่อฟังพี่รองไม่ต้องกังวลข้าสวมมันแล้ว หลินเว่ยเว่ยขมวดคิ้วพลางบ่นไม่หยุดอากาศหนาวขนาดนี้แต่ให้เหล่าบัณฑิตทำข้อสอบในที่โล่งหากมือของพวกเขาหนาวเหน็บจนแข็งขึ้นมาแล้วจะเขียนอักษรได้อย่างไร หากเขียนอักษรไม่ประณีตมากพอก็จะโดนคัดออกในการประเมินรอบแรกการสอบขุนนางสุดโหด หลินจือเหยียนชี้ไปยังเตาเล็กสำหรับอังมือคลายความหนาวที่วางอยู่ในกระบุงไม้ไผ่แล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มพวกเขาอนุญาตให้เอาเตาอังมือไปด้วยไม่ใช่หรือนอกจากนี้ข้ายังสวมถุงมือเปิดปลายนิ้วที่พี่รองถักให้อีกต่างหากอย่างไรข้าก็หนาวน้อยกว่าผู้ที่ไม่ได้สวมถุงมือ